ยังหาคนมาทำไม่ไม่ง่าย
มันไม่มีองค์ความรู้ด้านนี้นะหมายความว่าเราไม่เคย train กัน
คือ
ในสถาบันยังไม่
อย่างสังคมคริสต์เนี่ย วันเข้าโบสถ์ก็ เล่นดนตรีแล้วสังคมไทยเนี่ย จะหากลุ่มพวกเรานะในวัดเนี่ยทำเงี้ย ทำไม่เป็นอ่ะ
จริงๆถ้าผอลองดิวกับทางมหิดลเลยซึ่งมีดนตรีอยู่แล้วเนี่ยน่าจะได้นะ
มีมี connection กันอยู่
มชก็มีดนตรีเอ๊ะแต่พายัพพายัพ
คือแต่คนที่เก่งก็เก่งจริงๆไม่ไม่กระจายตัว แล้วถ้าเกิดไม่กระจายตัวเนี่ยตัวเลือกมันน้อย
พร้อมแล้วเอาเลยนะ ค่ะก็เนี่ยค่ะอยากให้ผออธิบายว่า
ครับ
drama therapy ที่เอามาใช้เนี่ยมันปรากฏมันเป็นผลที่น่าพอใจยังไงบ้าง
ครับอย่างที่เห็นนะครับ มีเด็กหลายหลายคนเนี่ย ก็มีจุดอ่อน จุดอ่อน แต่ทุกจุดอ่อนนั้นเนี่ย ก็สามารถปรับปรุงได้ด้วยดราม่า เช่นบางคนก็มีความบกพร่องทางด้านของสติปัญญา บางคนก็มีความบกพร่อง ของการเคลื่อนไหวร่างกายนะฮะ บางคนก็มีความบกพร่องในเรื่องของเอ่อการสื่อสาร ปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกนะครับ เห็นไหมครับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยที่มาฝึกเนี่ยสนุกฮะ สนุกแล้วก็ฝึกแบบเป็นธรรมชาติไม่ใช่เพราะว่า คุณหมอคุณพยาบาลบังบังคับ แต่พอมีดนตรีแล้วก็มีการแสดงเข้ามา กลายเป็นว่าเด็กคนนี้เต็มใจที่จะมาฝึก ด้วยความรู้สึกอยากของเขาเองแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็ทำให้พฤติกรรมของเขาเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งพฤติกรรมทางด้านสังคมเนี่ย ดีขึ้นอย่างมากแล้วก็เข้าใจเข้าใจพฤติกรรมของคนอื่นที่มีผลต่อเขาอย่างมากเลยครับ
พอคิดว่า drama therapy จะเอาไปใช้ในสังคมไทยหมายถึงการการวงการจิตเวชไทยเนี่ยค่ะได้มากน้อยแค่ไหน
ก็เข้าใจว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดี ก็ค่อยๆเติบโตไปแล้วครับ แล้วก็จากประสบการณ์สี่ปีที่ผ่านมาก็ทำให้มีความเชื่อมั่นว่าด้วยกระบวนการแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้ เด็กดีขึ้น ผู้ที่มีความบกพร่องต่างๆดีขึ้นน่าจะทำให้มีหลายๆแห่งได้นำประโยชน์ นะได้นำประโยชน์สิ่งจากสิ่งนี้ไปใช้เพราะว่าที่นี่ก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยต้องรับ รับอองค์ความรู้ทักษะเฉพาะทางจาก ผู้อำนวยการ หรือว่า ผู้จัดการของ Interact Center ที่สหรัฐอเมริกา จากมินนิโซตามามาใช้เพราะเราเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆเข้าใจว่าหน่วยงานอื่นๆ ในประเทศไทยก็คงจะ ได้นำเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนด้วยเหมือนกัน